เห็ดไม่ทราบชื่อ โอเค เก็บมาก่อนแล้วกัน ผมขอเดินสำรวจ อยู่ในป่านี่มันอันตรายทุกคนต้องระวังให้ดีนะครับ เก็บไม่ทราบสิเก็บมา โอ้ย what the fuck โอ้โห ในป่านี่มันอันตรายผมบอกคุณแล้ว ดูนี่สิ งูหางกระดิ่ง ระวังไว้ให้ดีๆระวังไว้ให้ดีๆผมต้องการหินนะผมว่า ไม้มันเป็นหินเอ้ยไม่ใช่ มีด มันน่าจะทำมาจากหินนะทุกคนนะ ผมกลัวเหลือเกินทุกคน ผมกลัวว่าผมจะแตกนะ พื้นที่แถวนี้มันอันตรายซะจริงๆ ผมว่าเรากลับไปอยู่ที่หินเหมือนเดิมดีกว่านะ ผมไม่อยากวิ่งเลยเดี๋ยวผมจะเสียพลังงานฟรีนะตอนนี้แบกคิวเข้าล่างโอ้ยผมเจอไม้นะทุกคนนะ โอ้ยผมเจอกิ่งไม้ เฮ้ยเอ้ย what the fuck เผาเหรอ ไปนะทุกคนนะตามผมมากันเลย อย่างแรกผมขอทำอาหารให้เป็นๆก่อนนะ ต้องไปเรื่อยๆหินมันหาจากไหน หินมันก็ต้องจากหิน โอ้ my god เจ็บ what the fuck หยิบ ขยาย เก็บโอเค แต่เก็บแล้วเราจะได้คมมีดเนาะ โอ้เราสามารถ พับคมมีดได้นะ ดูกระเป๋าเรานี่ไง ประดิษฐ์ เราต้องใช้หินสองก้อนเพื่อประดิษฐ์เป็นคมมีดหินนะทุกคนนะ ใช่เลย ใช่เลยอย่างนี้เราก็มีอะไรตัดต้นไม้กันแล้วสิ ใช่เลยใช่เลยใช่เลยชัวร์เลย ฮะ ผมเจอสิ่งปลูกสร้างนะทุกคนนะ ผมจะไม่วิ่งแล้วกันนะเป็นการเปลืองพลังงานของผมเองด้วยแหละ ก่อนอื่นนะทุกคนถ้าอยากดูคลิปผมเรื่อยๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยล่ะ ผมมีทั้ง Facebook และก็ YouTube นะทุกคนนะอ๋อ เนี่ยดีกว่า มันค่อนข้างจะเร็วนะปูพวกนี้นะ What โอ้ ผมเจอเตานะ ผมจะทำการกรีดเนื้อมันเพื่อจะเอากระดองมันไปทำที่รองน้ำนะทุกคนนะ <laughs> เอ๊ ไหนนะ เราได้มาแล้วใช่ไหม ปึ๊บ โอ้เราได้เนื้อเต่าอันแสนอร่อยโอชาของเรามาแล้ว ไปเดินต่อไปครับคุณทุกคน คนเดินตามมาทุกคนเดินตามมา การข้อแรกของการเล่น Green Hell ต้องระวังสิ่ง ปรสิตทั้งหลายนะห้ามกินมั่วเป็นเด็ดขาดแล้วก็ระวังสัตว์ด้วยนะทุกคนนะระวังหลอดเลือดของเราด้วยเพราะว่าเราต้องเข้มงวดกับการเล่นอันนี้นะ ใช่แล้วผมเจอสิ่งปลูกสร้างที่น่าจะมี อะไรที่เราจะน่าใช้ประโยชน์ได้นะ ตัวนี้โอเค อ๋อนี่นอนได้ผมนอนเพื่อ save อันนี้ไว้นอนเพื่อ save นะทุกคนนะแล้วเราจะตายแล้วเราจะมาเกิดที่นี่ใหม่นะทุกคน ผมจะพยายามเล่นให้ safe ที่สุดนะทุกคนนะ โอเคผม save แล้ว มาดูว่ามีอะไรบ้างกระเป๋าขนมขบเคี้ยวหนึ่งห่อโอเคสวยมาก กองไฟ โอ้แล้วมีถ่านนะทุกคนนะ โอ้ยเราเจอมีด โอ้ my god สวยเลยสวยเลย กระป๋องเปล่า เอามาทำไมกระป๋องเปล่าเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราเก็บถ่านไว้ถ่านน่าจะก่อไฟได้แล้วทุกคนนะ นี่ไงเราเจอหอกที่ไว้แทงปลาแล้วล่ะทุกคน นี่มีดนี่หอก สวยงาม อ๋อเรามี นี่ ตอนนี้ติดกินฟอเรสมาโอ้งงๆกับปมไปหมดทุกอย่างเลยนะ ผมขอหยิบมันมาก่อนนะ What? ไม่ดื่มไม่ดื่ม ทำไมต้องให้เราดื่มด้วยฉันไม่ดื่ม
No, bad idea.
อ๋อผมติดปรสิตแล้วนะทุกคนนะ โอ้โหมันช่างโง่จริงๆเลยนี่ ผมทำไมมันบั๊กนะผมหยิบไม่ได้เลยนะ กระดองเต่าโอ้นี่ไงโอ้โหโง่ซะจริงๆ คนอะไรทำไมมันโง่ซะจริงๆ หยิบไงนะทีนี้ โอเคงั้นผมขอลองไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ไป อันบนนี่คืออะไรนะผมไม่เข้าใจเลย ตักน้ำมาใส่เหรอ โอเคไหนลองสิ ไหนลองสิ หยิบ ผมจะไม่ได้อะไรเลยนะ What the fuck โอเค โอ้ยมันช่างยุ่งยากซะจริงๆวางไปผมก็ไม่รู้อะไรสักเท่าไหร่นะในเกมนี้นะ ผมก็เล่นมัวๆไปเฮ้ย ผมเห็นแวบๆนะทุกคนนะ โอ้ ตกใจหมดจะบ้า นี่ไงเราเจอลูกมะพร้าวนะทุกคนนะจิ้มเข้าไป กดคลิกขวา หยิบทำไมเราไม่ดื่มเลย เข้าที่หลอดอาหาร ดื่ม โอ้โห ช่างอร่อยเหลือเกินอ่ะ ชอบเหลือเกิน ฉันอยากได้ตัวนี้จังเลยฉันเห็น มันต้องติดมันต้องติดโอ้โห เจ้าไม่ติดอะไรเลย เป็นไปไม่ได้ โอเคนี่ก็ใกล้จะมืดกันแล้วผมยังไม่ได้กินอะไรเลย อย่างแรกเราคงต้องก่อไฟกันก่อนแล้วล่ะ ไม้ตกปลาไม้ดักปลาโอเค อย่างแรกผมอยากสร้างกองไฟนะตอนเนี้ย สว่านมือ โอ้นี่ไงดูกองไฟกิ่งไม้เล็ก สร้างไว้ตรงนี้แล้วกันนะ สร้าง มีกิ่งไม้หรือเปล่าขอเก็บฐานไว้ก่อนนะทุกคนนะ นี่เราต้องการกิ่งไม้เล็กแล้วก็ไม้ใหญ่ ผมว่ามันค่อนข้างจะ ยากไปหน่อยขอดูเวลาหน่อย แต่ก็มาเพื่อดูเวลานะทุกคนเพิ่ง4 โมงเอง มืดอยู่นะ ถั่วนี่มันให้ไขมันชั้นดีเลยนะให้ไขมัน15เลยทุกคนนะ ใบไม้กองเล็กโอ้อันนี้ได้ใบนะ อันนี้ได้ไหมอ่ะใบตองโอเคสวยนะ ลองตัดตรงนี้สิ โอเค ตัดได้สวย สวยมากสวยโอ้โหโหโห แจ่มแมวก็ไปเลยทีเดียวนะ ไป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  หยิบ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  ไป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 วู้ฮู้ก็จะไม่ใช้แรงเยอะเพราะว่าท้องผมนะลูกลำไส้น่าจะเป็นพวกปรสิตที่มันอยู่ในท้องผมผมกินน้ำสกปรกเข้าไปนะ กดใส่ยังไงนะ ผมค่อนข้างงงนะผมเล่นไม่เป็นแล้วนะฮะ ทำลายสิ เก็บ ได้กิ่งไม้เล็กแล้ว สวย อ๋อ เรานี่ทำกิ่งไม้เล็กได้นะ ขออีกทีแล้วกัน เราต้องการก่อไฟนะ โอเค yeah เราต้องวิ่งนะถ้าวิ่งมากมันยิ่งอันตรายนะโซนแถวนี้นะฮะ ทุกคนเข้าใจที่ผมพูดไหม ผมขอสับโอ้ยได้ไม้เลยไม้กระดาน ความรู้ใหม่นะทุกคนนะ แต่ตอนนี้ ดูหลอดเลือด stamina ผมลดยับยับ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  โอเคขอวางไม้ลงก่อนแล้วทุกคนนะ โอเคเหลือแค่อันเดียว โอเคสวย yes get it ใช้เครื่องมือสร้างถ่านไฟ ใช้เครื่องมือสร้างถ่านไฟ เหมือนผมจะมีถ่านที่มันแบบคิดจะเท่านี้นะ โอ้สุดยอดไปเลยเชียว เอ๊ถ่านอยู่ไหนนะเอ้า อ๋อ ต่อ โอเค จุดยังไงล่ะทีนี้ไม่ได้เครื่องมือ What ทำยังไงต่อล่ะทีนี้ มืดแล้วขอนอนก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้เช้าตื่นมาจะอารมณ์ดี เอาละครับผมมาพบกับผมในเช้าวันใหม่นะ วันนี้กับคลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้อีกทีถึงยังไม่ได้อะไรก่อไฟยังไม่ติดเลยนะทุกคนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะทุกคนนะมีทั้งในแฟนเพจ Facebook สตรีมเกมทุกวันทุกวันนะครับผม ชื่อเพจว่าโพสต์อินไซต์นะสตรีมเกม Dead by Daylight และเกมต่างๆเลยทุกคนขอมาได้เลยนะหรือสามารถ donate ส่งไปผมก็ได้นะ บ๊ายบายครับทุกคนครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย